เกิดเหตุรถไฟดีเลย์ที่ประเทศญี่ปุ่นครับล่าช้าไปถึง ยี่สิบสาม นาที ซึ่งปกติเราไม่ค่อยเห็นรถไฟที่ญี่ปุ่นมีการล่าช้าแบบนี้ใช่ไหมครับ สาเหตุคืออะไรรู้ไหมครับ คนขับรถไฟลืม password แท็บเล็ตที่ใช้ควบคุมรถไฟ โอ้พระเจ้าช่วย เรื่องนี้ไม่น่าเป็นเรื่องที่มาให้เราเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ แต่เรื่องมันแปลกจริงๆนะครับ ปกติคุณผู้ชมถ้าท่านใดเคยเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะรู้ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยระบบขนส่งมวลชนเขาอะดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถไฟตาม ชานเมือง รถ เจ อาร์ วิ่งข้ามเมืองอะไรก็ตามแต่ ที่สถานีรถไฟนะ ถ้ามีป้ายขึ้นมาบอกว่ารถไฟขบวนนี้จะมาในอีกหนึ่งนาทีหรือสองนาที พอมันนับถอยหลังอะ counting จับชุบชุบสิบเก้า แปด เจ็ด คือวิ่งมาเลยฟูแล้วมันมาถึงแบบตอนเหลือนาทีที่วินาทีที่หนึ่งเป๊ะ คือความแม่นยำความตรงเวลาของคนญี่ปุ่นเนี่ยมีเยอะมาก แม้กระทั่งรถเมล์ก็มาเร็วขนาดนี้นะครับ มาตรงเวลาได้ขนาดนี้ สุดยอดทุกสิ่งทุกอย่างเขาแม่นยำมากๆ แต่ข่าวนี้ครับไปเกิดที่ รถไฟสาย เจ อาร์ ตะวันออกนะครับ ที่ออกจากเมืองออกจากสถานี Kōriyama เมือง Fukushima นะฮะที่ประเทศญี่ปุ่น เกิดเหตุล่าช้าครับ รายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่คนขับรถไฟนะครับ คนขับรถไฟคนนี้ปกติเนี่ยจะต้องตรวจสอบตารางรถไฟเพื่อคำนวณเวลาเข้าออกในแต่ละสถานีนะครับ เขาจะมีการคือระยะเวลาเดินทางเนี่ยมันไม่เป๊ะอยู่แล้ว แต่คนขับเนี่ยจะต้องเป็นคนคอยตรวจสอบและคำนวณ คำนวณเสร็จแล้วเนี่ยระบบมันจะแนะนำเลยว่าคุณควรจะขับเร็วขึ้นเท่านี้นะ แล้วคุณจะไปถึงเวลาหรือว่าต้องแก้ไขเวลา เวลาอาจจะ early อยู่หรือเวลาอาจจะ late อยู่ ตอนนี้ต้องแก้ไขยังไงนะครับ ซึ่งจะมีการทำอย่างนี้ตลอดทุกขบวนทุกเส้นทางที่เดินทางไปนะครับ แต่ขบวนนี้เนี่ย JR East ที่ Kōriyama เนี่ยกลายเป็นว่าล่าช้าไปถึง ยี่สิบสาม นาที เพราะว่าเจ้าหน้าที่ลืมรหัสปลดล็อก <laughs> ไอ้หน้าจอแท็บเล็ตบนเครื่องรถไฟอ่ะมันจะต้องใช้รหัสปลดล็อก แล้วระบบรักษาความปลอดภัยของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่า ละเอียดอ่อนมากๆ รหัสเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแทบทุกขบวน แทบทุกวัน เปลี่ยนตลอดเวลา ไม่รู้วันนั้น คนขับเนี่ยมีปัญหาทางบ้านหรือมีอะไรรบกวนจิตใจเขาอยู่ <laughs> ทำให้เขา มี password แล้วนะ คือมาจากสถานีอื่นยังจำได้อยู่เลย อยู่ดีๆมาถึง Kōriyama กินข้าวปั้นผิดไส้หรือไงไม่รู้จะไปโดน ซูชิผิดตำแหน่งอะไรสักอย่าง อยู่ดีๆลืม password แล้วก็เข้าไม่ได้แล้วก็เลยทำให้ไม่สามารถขับรถไปจนถึงจุดหมายปลายทางอีกสถานีหนึ่งได้ทำให้ล่าช้าไปนะต้องต้องจอดรถเลยเขาบอกว่าเนี่ยต้องจอดรถสถานีต่อมาเพื่อแก้ไขปัญหาทำให้รถเนี่ยช้าไปยี่สิบสามนาทีรวนทั้งขบวนต่อเนื่องไปทั้งระบบเรียกว่า system พังเลยวันนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ของ เจ อาร์ Fukushima บอกว่าแนวทางแก้ไขก็คือเราจะต้องฝึกให้เจ้าหน้าที่จำรหัสได้ดียิ่งขึ้นอ้าว <laughs> หรือไม่เราก็ต้องยกเลิกระบบงานหน้าจอไปนะครับสำหรับแท็บเล็ตที่ไม่เกี่ยวกับการที่ควบคุมรถคืออาจจะแยกแท็บเล็ตส่วนที่ควบคุมรถเดินปิดเพื่อป้องกันคนที่ลักลอบขึ้นมาแล้วมาสั่งงานรถไงอ่าอันนี้อันเขาใส่ password ไว้ก็คือป้องกันคนแบบกระโดดขึ้นมาแล้วก็มาสั่งรถไฟหยุดอะไรเงี้ยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับแต่อันเนี้ยเอาไว้ดูข้อมูลและคำนวณควรจะเอารหัสปลดล็อกออกไหมหรือรหัสปลดล็อกอ่ะสักสามวันเปลี่ยนทีนึงก็ได้จะได้ไม่ต้องจำใหม่ทุกวัน <laughs> น่าเห็นใจคนขับจริงๆ
ล้ำหน้าโชว์